เราจะเอายังไงดี รู้สึกว่าเราต้องชะลอดีกว่ามั้งฮะ ทิ้งระยะ
ครับ
เพราะไม่งั้นเราหรือไม่ก็ต้องลูดลูดอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราจะใช้ระยะระยะ เราจะปั่นระยะเร็ว แล้วก็จะใช้เบรกอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวขากลับก็ได้
ครับ
ลองฮะจี้เข้าไปเลยแล้วเบรกแตะเบรกรอเป็นไงฮะ มัน
เอาอยู่แน่ครับ อย่างเงี้ย
มันมันลงทั้งคันเลยนะ
ใช่ มันอยู่ครับ
อ่า มันยุบยุบทั้งคันเลย
ใช่ใช่เพราะธรรมดามันจะตื้อครับ ข้างหลังมันไม่ไปให้
อ่า อ่า ข้างหลังมันดัน
ใช่
เดี๋ยวลองขาลงนะ ส่งไปเลย เบรกครับ เบรกครับ อ่า เคยได้ยินเสียงล้อร้องเอียดไหม
แน่นอนเลยครับสุดยอด
<laughs> เมื่อก่อนเคยได้ยินไหม
ไม่เคยเลย เคยแต่ตอนหักเลี้ยวอย่างเดียวนี่แหละได้ยิน
<laughs> ไม่เคยเลย <laughs> อันนี้เวลาเราแตะเบรกนี่เราจะสลานลมก็ได้นะ
อืม
ลองดูฮะฟืดหลบอืม อันนี้เดี๋ยวลองลอง เอ บี เอส ดูฮะ ที่เป็นทรายอะฮะไหลทาง สวัสดีครับ ทุกๆท่านที่เข้ามาแล้ว ไหลทางเลยฮะ เนี่ยฮะ ลองกดเลยตู้น เนี่ยนะคอมอย่างนี้แหละ เป็นไงฮะ
แจ่มเลย
อะ มัน
ยอด
มัน มัน มันอยู่ในมือเรา
ใช่ อันเนี้ยอยู่แน่
เออ เมื่อก่อนนี้มัน เดี๋ยวเราไปใต้ต้นไม้แล้วเดี๋ยวเรายูเทิร์นกลับนะฮะ วาดกลับ อืม สวัสดีครับ เสี่ยสาธิต เสี่ยโชคชัย เสี่ยโอ เสี่ยโชกุล เสี่ยที เสี่ยกิติพงษ์ เสี่ยสุพล เสี่ย อ่า เสี่ยอะไรครับ เสี่ยเราแล้วกัน อ่า เสี่ยท่าน เสี่ยท่านต้อม โอเค ลองดูฮะ อันนี้ส่งไปเลย เอาสักร้อยเกินๆเลยฮะ สวัสดีครับ เสี่ยบิ๊กเอ็ม อืม เท่าไหร่ละ ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามแล้วครับ
ร้อยสาม ลอง แต่ลองแตะดูสักหน่อยไหม เอาแตะๆนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องกระแทก แตะนี่มันจะดูดให้เราดูเลยอ่ะ อืม เราขาขึ้นก็ได้ฮะ ส่งไปเลยฮะ อืม เอาขาขึ้นเลย เบรกครับ โอ้
อืม สุดยอด
เอ๊ะเคยได้อย่างนี้ไหม
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยอืม
ตื้อถ้ากดนี้คือตื้อเลย
เออ ถ้ากดอย่างนี้นี่ไปเลยนู้
ใช่ตื้อเลย
เออ แต่อันนี้มันไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วนี่อยู่เลย
อ่านี่มันแก้ปัญหาที่ต้นเหตุต้นเหตุอยู่ข้างหลังเนี่ยแหละ
อืม
ข้างหน้ามันไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> ลองดูใหม่ก็ได้อืม
ผมว่าเออก็ได้ ข้างหน้าอีกสักชุดหนึ่งนี่น่าจะจบแน่
อืมอืมครับ อืมเห็นนะ เคยได้ยินเสียงล้อร้องออกอย่างนี้ไหม
ไม่ไม่ไม่ดังเลยครับ
ไม่เคยเลยเนี่ยมิซูนี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งมิมิซูนี่เขาจะมันจะนิ่มๆแล้วมันปื๊ดไปเลยนะ
จะตื้อตื้อไปเลย ใช่ มันจะตื้อไปเลย
เออ เพราะฉะนั้น
ไม่เนี่ยถือว่าโอเคมากเลยครับเนี่ย
อืม ครับ
สุดยอดแล้ว
สุดยอดนะ ไม่
ธรรมดาไม่เคยไม่เคยเบรกอย่างนี้เลยครับ
มันคิดว่าจะได้ขนาดนี้ไหมเนี่ย คิดว่า
เฮ้ยผมเชื่อ
คิดว่าจะดีกว่านี้หรือว่าจะคิดว่าไง
มือ เชื่อมืออยู่แล้วไม่ต้องกลัว มาร้านนี้ต้องจบ
<laughs> แต่มีเยอะนะในกรมที่ ที่สัตหีบเนี่ยหลายคนแล้วหลายหลายมาหลายคนแล้วทหารเรือ ของเรามันแฟนทหารน้ำ <laughs> ตรงไปก่อนฮะตรงไปก่อน
เข้าอย่างนี้ป่ะครับเนี่ย
สวัสดีครับเสี่ย ทวีเสี่ย จิรทน เสี่ยนิพนธ์ คันนี้ใส่ข้างหลังครับเสี่ยโชคชัยใส่หลังพาโดจานเดลิเอจาน ดี บี เอ ที สาม เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเสี่ย เสี่ยเปียก เสี่ยท่านต้อมเสี่ย จิรทนฮะเดี๋ยวไปดูฮะงานในร้านเมื่อเช้ามี สามสี่ สาม
เป็นสิบครับ
สามหกคันมั้งเมื่อเช้า ใช่ไหมที่ใส่เบรกอะ
เกินครับ
เกินเหรอเดี๋ยวไปดู
เกินครับ
เคลียร์เหลือเหลือคันเดียวแล้วเหลืออีกคันหนึ่งก็มาจากจันทบุรี
จันครับ รถจันยังอยู่อีกคันครับ
จันทบุรีนั่นติดปัญหาเรื่องล้อใส่ไม่ได้
ล้อ ล้อแม็กใส่ไม่ได้ครับ
เออเลยให้ยืมล้อไปก่อน เบรกเสร็จแล้ว อืม
เบรกเสร็จหมดทุกอย่างแล้วเหลือแต่ล้ออย่างเดียวต้องไปเปลี่ยน
เออ ครับ เมื่อ เมื่อเช้ายังกองอยู่เลย <laughs> ออกไปแล้วสองคันเบรกใหญ่เบรกเล็ก เคลียร์หมดแล้วหน้าบ้านโล่งแล้วอืม สวัสดีครับเสี่ย วิพัก เสี่ยโชคชัยข้างหลังอย่างเดียวฮะปัญหาอยู่ข้างหลังฮะรถกระบะรถดิสหน้าดิสหลังดำนี่ถ้าจะแก้ปัญหา ให้จบก็คือเริ่มต้นน่าจะเป็นหลังฮะ แต่ถ้าเป็นดิสสี่อยู่แล้วเริ่มต้นก็คือเปลี่ยนผ้าเบรก เสียธีรวัตร ครับสวัสดีทุกทุกท่านนะฮะทั้งเอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนามขอบพระคุณมากเลยที่เข้ามาดูเข้ามาชม ฝากกดแชร์ให้ผมหน่อยกดไลค์ให้ผมนิดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดูมาเบรกคาเยน ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว รอออกเทสอย่างเดียว เหลือแค่สองคันนะจบแล้ว เสร็จแล้วงานวันนี้ คือไม่ค่อยชอบให้ค้างคืน <laughs> ไม่มีผ้าห่มแจก <laughs> ถ้าค้างคืนต้องแจกผ้าห่ม <laughs> อันนี้เป็น ปาเจโร่ ตัวนี้เครื่องเท่าไหร่นะฮะ
เครื่องสองจุดสี่ครับ
สองจุดสี่ ไม่ใช่โฟไม่ได้สับ
ไม่โฟครับขับสองครับ
ครับคันคันต่อไปใช้โฟนะ ฝนพรำๆก็ใส่โฟเลยเกาะถนนดี
อืม
สวัสดีครับเสี่ยนิพนธ์ เสี่ยอนุรักษ์ เนี่ยซอยนี้
ครับ
อืม
เดี๋ยวต้องทำป้ายร้านใหญ่ๆหน้าปากซอยครับผมยังเลยไปนู่นเลยครับ
ครับ นี่นี่ขนาดไม่มีป้าย
เอาเถอะเอาให้เต็มที่เลยบอก ร้านทำเบรกดีๆมันหายาก
ต้องซ่อนไว้ <laughs> คือไม่ใช่ฮะคือเราไปตั้งป้ายแล้วเดี๋ยวทางหลวงตรงนี้มันเป็นทางหลวง
อ๋อ
ทางหลวงเขามาดึงออก เราไปเอาไว้ไม่ได้อืม เดี๋ยว นั่นเลยฮะจิ้มจิ้มลงไปข้างในเดี๋ยวให้เขาเช็คอีกรอบหนึ่งเข้าไปเลย อ่ะเลี้ยวปาดเข้าไปเลยปื๊ดเข้าไปเลยฮะ เดี๋ยวก็จะเช็คอีกทีหนึ่งเบรกมือ แล้วก็เอาของเดิมขึ้นรถด้วย ไปสรุปแล้ว ถ้า
เยี่ยมครับ
เยี่ยมนะ
เยี่ยมยอดเลยครับเดี๋ยวมาชุดหน้าอีกชุดหนึ่งจบเลยครับทีนี้
อ่ายังไงต้อง ครับ ก็มีเพื่อนต้องแนะนำต่อ
แน่นอนครับ
ครับขอบพระคุณมากเลยครับที่วางใจครับขอบพระคุณครับไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง
ครับขอบคุณครับเฮียครับ
หมดแล้วครับเมื่อเช้าที่เห็นสามคันสี่คัน เคลียร์หมดนะเคลียร์หมดในวัน ไม่ค้างฮะสวัสดีครับเสี่ยมนูน เสี่ยสุวรรณ เสี่ยกฤษดา เวลพายเมื่อเช้าออกไปแล้วฮะอันผาดไปแล้ว เหลือคันนี้อีกคันเดียว จวนเสร็จแล้วใส่เบรกมือแล้วครับ คเยนสิบแปดแซด ล้อเขาวงแคบไปหน่อยเลยต้องเปลี่ยนล้อฮะ สวัสดีครับเสี่ยอัศ อัศดายุทธเสี่ยพิทักษ์ ต้องประมาณเหลือ ให้ เหลือเหลือเหลือให้สนิมกินน้อยที่สุดนะฮะ จานเดี๋ยวนี้เป็น โอ เอส เมื่อเช้าออกไปรอบนึงแล้วเนี่ยใส่เสร็จหมดแล้วครับ เหลืออีกคันเดียวเนี่ย คันนี้รอล้อฮะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ คันนี้ทำห้าโลแล้ว ไม่ค่อยดี แนะนำนะฮะ รุ่นนี้ หกรูเถอะอย่าไปห้ารูเลย เท่าที่ผมเลือกมาดูแล้วไม่เหมาะฮะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับเอ่อ คุณโซเฟีย ขอบพระคุณทุกท่านฮะที่รับชมยังไงดูย้อนหลังกันนะฮะใครที่เข้ามาข้างหลังคุณ ทิตินันสวัสดีครับ ยังไม่แกะกระดาษเลย จานเดลิออส ชุดพาโดฮะอันนี้รอ รออะไรไม่รู้รอคนมาทำมั้ง <laughs> เยอะแน่นนะวันนี้เคลียร์หมดแล้วฮะ เหลือคันสุดท้ายแล้วคันนี้รอล้ออย่างเดียว ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยครับสวัสดีครับเสียยา เสียยาคุนิ เสียทรงนะ สวัสดีครับขอบคุณมากครับทุกท่านที่รับชม โอ้ครับผมได้เลยครับเสี่ยโชคชัยเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู โอ้ขออภัยพอดีจะมาให้ดูตรงนี้ ไม่หลอกฮะไม่หมกเม็ดฮะ กลับเลยเหรอครับครับขอบพระคุณครับ ครับเขาขอดูขอดู อ่าเป็นจาน ดี บี เอ ฮะเสี่ยโชคชัย แล้วก็เบรกพาโดจะกินสวย เสี่ยโชคชัยก็กำลังดูอยู่ปาเจโร่เหมือนกันมั้งจะบอกเขาว่าไงดีไหมเนี่ยถ้าบอก <laughs> เยี่ยมเลยพูดได้คำเดียว
ได้ครับได้ แน่นอนครับดีกว่านี้ใช่ไม่เสียดายตังค์ที่ทำครับ
ไม่เสียดายตังค์ใช่ไหม <laughs> ครับขอบพระคุณมากครับเดินทางสวัสดิภาพครับ
ดีครับเฮียครับ ครับผม
<laughs> ครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่รับชม ครับ ขอบพระคุณครับ แวะเข้ามาลองทดลองขับดูก่อนได้เสี่ยโชคชัย ขอบพระคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย